สวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับ KoTom Channel กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้ไม่ได้อยู่กับไอ้นี่นะฮะอุลตร้าแมนนะวันนี้เป็นซามูไรนะผม Ronin Warrior นั่นเองนะฮะ แต่บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ผมยัง job ไม่80นะเพื่อนนะ โอ้โหขึ้นโคตรยากเลยนะเพื่อนนะผมพอดีผมเก็บคนเดียวนะไม่ได้ดูดใครนะ มันก็จะขึ้นยากๆหน่อยนะ ก็ช้าหน่อยช้าหน่อยเอานะ ทนกันอีกนิดนะผมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวมาทำเป็นไกด์ดีกว่าเดี๋ยวผมทำเป็นไกด์ตอนเป็นคลาส4แล้วนะเดี๋ยวผมทำไกด์ให้ดูนะ วันนี้ก็เอาเล็กๆก่อนนะฮะผมวันนี้เล็กๆนะวันนี้เรามาลอง damage หลังกันดูนะครับผม test damage หลังนะ เนี่ยจะมีหลังอะไรมั่งเนี่ย มีหลังอันนี้นะหลังตาเดียว หลัง อันนี้ damage 10% หลังไอ้นี่แล้วก็หลังแมวหลังม้ายูนิคอร์น ประมาณนั้นนะผม แล้วมาลองดู damage กันดีกว่านะฮะ stat ผมก็ up เหมือนเดิมนะฮะ stat สายเก็บ job ผมเองนะ <laughs> เดี๋ยวตอนเป็นคลาส4เดี๋ยวผมจะมาจัดหนักจัดเต็มให้อีกทีนะฮะ นี่เดี๋ยวผม up skill ก่อนแป๊บนึง skill ก่อน อ้าวหมดต่อหมด เดี๋ยวตอนเป็นคลาส4นะเดี๋ยวผมจะมา จัดเต็มเรื่อง skill ให้อีกทีนะผม ตอนนี้ก็คร่าวๆไปก่อนนะฮะคร่าวๆไปก่อน เท่าไหร่วะ60ไม่ต้องอัพหรอก ใช่ไหม ความเสียหายที่ได้รับจาก monster ประเภทเดมิไม่ลดลงใน PVP อันนี้ไม่อัพ3 1 2 3โอเค มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ คลาสนี้ก็จะใช้ skill นี้เป็นหลักนะผม คลาสนี้จะใช้ skill นี้เป็นหลัก อย่างที่ผมทำไกด์ไปไกด์ที่แล้วนะอย่าลืมไปดูนะฮะผมไกด์เก็บ job นะ ความโกรธ max เพิ่ม 100% เพิ่มความเร็ว 30% ลดลงบุรีป้องกันเป็นร้อยอ๋อมันเป็นเหมือน frenzy ของ Knight นั่นเองนะ ตัวเองย้าย speed ความเสียหาย อันนี้ไม่ต้องอัพสายฟาร์มนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคบัฟครบ นี้ บัฟอะไร โอเค ตามนี้นะเพื่อน มีหลายๆคนสงสัยนะผม เฮ้ยพี่ทำไมผมซามูไรผมมันไม่ถือดาบสองมือเหมือนพี่ นี่นะครับผมเหตุผลฮะ นี่นะครับผม เนี่ยแค่นี้ก็ถือดาบสองมือนะครับผม ถอด costume ออกนะฮะ มันก็จะถือดาบสองมือแล้วเห็นไหมฮะ ถอด costume ออกแค่นั้นเอง เห็นนะสองมือนะ ถือดาบสองมือ แต่ถ้าเราใส่ costume เข้าไปเมื่อไหร่นะฮะ เนี่ย มันก็จะถือมือเดียวทันทีนะฮะ เห็นไหมนี่แหละความลับของมันนะครับผม ดูไว้นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาชมกันหน่อยดีกว่านะครับผม พี่ใหญ่ไม้ พี่ใหญ่ไม้ มา เดี๋ยวเราลองกินก่อนนะครับ เต็มจัดเต็ม เต็มพิกัด โอเค 9,700 ไม่มี AB นะฮะ พี่ใหญ่ไม้ตั้งค่า Demi Human ขนาดกลางธาตุไม่มีคือคนนะฮะตามนั้นนะ มาเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับผม บัฟเข้าไป2.9 ล้านนะผมอันนี้ใส่หลังอะไรอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ได้ใส่หลังนะ <laughs> เดี๋ยวใส่หลังก่อนเอาหลังอะไรก่อนดีเพื่อน ใส่หลังอะไรก่อนดี ใส่หลังนี้ก่อนเลยหลังพระจันทร์นะพระจันทร์แมว3 2 3 2 0 4 3 5 1 3 2 0 4 3 5 1 3 2 0 4 3 5 1พระจันทร์แมว พระจันทร์ พระจันทร์พระจันทร์ เปลี่ยนการ์ดดีกว่า ลองใส่ไฮด้าดูนะ อันนี้ผมใส่ฟาร์มนะ31เหรอ ลดลงอ่ะเพื่อน <laughs> ลดลงว่ะ เจาะเกาะเราน่าจะไม่พอนะต้องใส่นี่เหมือนเดิมนะ อ่ะหลังแมวได้ประมาณนี้นะฮะ3,204,351นะครับผมหลังแมวนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหลังที่สองนะผมเดี๋ยวคลิปจะยาวนะหลังที่สองเป็นหลังตาเดียวนะผมหลังตาเดียว3 2 0 4 3 5 1เฮ้ยมันเท่ากันไหม มันเท่ากันเลยนะผม เท่ากันเลยเท่ากันเลย3 2 0 4 3 5 1เท่ากันนะผม3 2 0 4 3 5 1ตาเดียว ตาเดียวนะ ต่อไปเป็นหลัง เอาหลังนี้มาตีคนแต่จริงไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า โอ้ยหลังนี้มันมีเอฟเฟกต์ว่ะ นะเพื่อนๆทำยังไงให้มันใกล้เคียงกันดี เอาไป จริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้ หลังอะไรหลังอะไร หลังนี้นะฮะ3431108ฮะ3431108 3431108เมฆนะผม อันนี้หลังเมฆนะ อาจจะแรงเพราะ option นิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ต้องสนใจนะต่อไปเป็นหลัง ยูนิคอร์นนะผมหลังยูนิคอร์นผมไม่มีไอ้นี่นะมีแต่เลือดนะ ยูนิคอร์นได้323269599นะผม3269อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ3269อะไรวะ3269599นะครับผม3269599นะฮะ ยูนิคอร์น หลังอะไรอีก มีหลังนะครับผม นี่นะฮะ หลังนี้นะผมเห็นเขาหลายๆคนใส่หลังนี้กันนะน่าจะแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าหลังไหนมันเพิ่มอะไรบ้างนะ หลังนี้ไม่มี option อะไรนะผมไม่มี option อะไรไม่มี option แมวนะ3228591 3228591นะฮะ โบไฟ ดูจาก damage นะผม พอๆกันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใส่หลังอะไรก็คือกันนะฮะมีอันไหนก็ใส่อันนั้นนะ มีอันไหนก็ใส่อันนั้นเนี่ยดู damage นะฮะ โบไฟ3,220,000ยูนิคอร์น3,260,000อันนี้แรงกว่าโบไฟนะฮะ ส่วนนี้เป็นหลังก้อนเมฆนะหลังก้อนเมฆมันแรงกว่าอยู่แล้วมัน 10% แต่เราก็จะโดนแรง 10% เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไม่คุ้มนะหลังตาเดียว 320,000กับพระจันทร์นี่เท่ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใส่ใน guild war นะผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะ อ่ะมาเริ่มจาก หลังตาเดียวก่อนเลย หลังตาเดียวนะครับได้เพน5นะผมแล้วก็เจาะเกาะ5นะ เมื่อสังหารเป้าหมายจะได้เลือด 2% นะแล้วก็ได้วิ่งไวนะผม นี่นะ ตาเดียวนะ ส่วนหลังโบไฟนะโบไฟได้ไฟ ATK 10% นะผมและได้รับการโจมตี เมื่อได้รับการโจมตีมีโอกาสโจมตีกลับด้วย fireball level 10นะผมนี่อันนี้คือหลังโบนะฮะ แล้วก็หลัง อันนี้ มันมาในแพ็กเกจนะผมเนี่ย มันบอกว่า damage ตัวเองเพิ่มขึ้น 10% นะผมแต่ damage ที่ได้รับทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20% นะผมเพราะฉะนั้นใช้กับ Guild War ไม่ work ครับโดนแน่ๆนอนนะ และอีกอย่างหลังนี้นะผม หลังแมวนะฮะเพน5เหมือนกันนะผมเมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส 10% นะทำให้เป้าหมายอยู่ในสภาวะ willing นะผม damage ก็จะเพิ่มขึ้น 5% ด้วยนะถ้ามันติดสถานะนะฮะ ส่วนยูนิคอร์นครับแน่นอนครับผมตีทุกเผ่าพันธุ์ 5% นะผม เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีเลือดสูงกว่าเรานะฮะมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายอยู่ในสถานะ sleep นะผม อันนี้ดีนะฮะอันนี้ดีอันนี้ดีนะฮะ เนี่ยแล้วเมื่อเราโจมตีนะฮะผมจะไม่ติด ได้จะไม่ทำลาย effect sleep เลยนะผมว่า Guild War เนี่ย หางนี้ the best สุดแล้วนะผม ผมว่าหางนี้ the best สุดแล้ว อันอื่นไม่แจ่มนะเก็บไปนะฮะ ไม่แจ่มเก็บไป เก็บไปไม่แจ่ม ไปเนี่ย2 ล้าน 6 3 ล้าน 1ใส่ปากนี้ไม่แรง เพราะนั้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาทำแบบ full option ให้ดูอีกทีนะฮะวันนี้ดูคร่าวๆเล่นๆกันไปก่อนนะฮะ ให้เพื่อนๆแบบว่า ทรมานจิตใจเล่นไปก่อนนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะผม อย่างเงี้ย ง่ายง่าย เดี๋ยวรอผมเป็นคลาส4ก่อนนะอดใจรอกันอีกนิดนะเพื่อนนะเนี่ยอีก19 job นะเพื่อน วันนี้ก็น่าจะได้อีกสัก2 job เป็น63นะฮะ อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์นะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะเพื่อนนะดูเลย MATK ผมดูเลย 13,000นะเพื่อนไม่เหมาะอย่างยิ่งนะในการเล่นในพวกนี้นะ ผมต้องเล่นพวกสายวงสายเวทนะผม ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะฮะหรือไม่มีประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปไร้สาระกันอีกรอบนะ <laughs> ตามนี้ครับ เอ้ย ลืมบอกเลยเสกผม ไอนาฬิกาทรายครบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำ สาย วอลให้ดูนะฮะผมสาย guild war นะ เดี๋ยวผมจะมาทำสาย guild war ให้ดูนะเพื่อนนะ ระหว่างที่รอ Ronin Warrior นะเดี๋ยวผมจะมาทำสายวอลให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผม ราตรีสวัสดิ์นะฮะตอนนี้เช้าแล้วนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ See you นะผมสวัสดีครับ